ปวดคอบ่า ร้าวขึ้นหัว ใครมีอาการเหล่านี้บ้าง ไปดูกัน สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้นะคะจะมาพูดในหัวข้อการปวดคอบ่าร้าวขึ้นหัวค่ะ บางคนนะคะคือทำงานนานๆแล้วคอบ่าตึงเกร็งแล้วมันแบบปวดร้าวจนขึ้นศีรษะเลยค่ะ ใครที่มีอาการในเหล่านี้นะคะ วันนี้มี ห้า ท่าบริหารง่ายๆค่ะ อยากรู้แล้วเป็นไงใช่ไหมคะ ตามไปดูกันได้เลย แต่ก่อนที่ไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพิชก่อนไปดูด้วยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ข้างที่ต้องการยืดให้เอามือไขว้หลังเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เอียงศีรษะไปฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วใช้มืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดึงนะคะ เพื่อเพิ่มความตึงค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณบ่ามากๆนะคะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ วินาทีค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็สลับข้างค่ะแบบนี้นะคะ ไขว้หลังแล้วก็ใช้มือค่ะ ช่วยดึงค่ะ โดยที่ตัวตรงไว้นะคะ ไม่เอียงอย่างนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะคะทำทั้งหมดข้างละสิบทีต่อวันค่ะ ท่าที่สองนะคะ ให้เรานะคะเอามือไขว้เป็นลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะใช้มือค่ะ ดึงศีรษะลงในลักษณะนี้นะคะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ วินาทีค่ะ จะรู้สึกตึงมากๆเลยค่ะ บริเวณแถวนี้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แล้วก็สลับฝั่งค่ะ ให้ไขว้มือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือดึงลงค่ะลักษณะนี้เลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งหมดจำนวน ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวันค่ะ อยู่ที่ความตึงของแต่ละคน ท่าที่สามนะคะ ให้เรานะคะ เก็บคางค่ะ จากนั้นค่ะ เอามือประสานกันไว้ที่ท้ายทอยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงช้าๆนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณคอด้านหลังค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ วินาทีนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะคะ ทำทั้งหมดจำนวน ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวันค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้ากันค่ะ ข้างที่เราต้องการยืดนะคะ ให้เราเอามือฟิกไปฝั่งใต้ไหปลาร้าฝั่งนั้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เอียงศีรษะไปฝั่งตรงข้าม พร้อมกับการที่เรานะคะ เงยศีรษะแล้วก็หมุนคอไปฝั่งนั้นค่ะ ค้างไปทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ วินาทีนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็สลับฝั่งค่ะ ฟิกไว้นะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็ให้เรานะคะเอียงศีรษะพร้อมกับหมุนหน้า แล้วก็เงยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะคะทำได้ทั้งหมดจำนวน ห้าถึงสิบ ทีต่อวันค่ะ ท่าที่ห้านะคะ เราจะมาเสริมความแข็งแรงกันค่ะ อุปกรณ์ค่ะก็จะเป็นกำแพง ให้เรานะคะ เริ่มแรกให้เราเอาหลังชนกำแพงเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดันตัวเข้าชนกำแพงในลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราตั้งมือมาในลักษณะนี้เลย ถ้าใครที่รู้สึกตึงแล้วนะคะ ก็ทำท่านี้ได้ค่ะ แบบทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักค่ะ แล้วก็ทำใหม่ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็พัก ทำแบบนี้ค่ะ จำนวนทั้งหมดนะคะ สิบ ทีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ก็ทำได้ทั้งหมดจำนวน สาม เซตค่ะ ก็คือ สิบ ทีนับเป็น หนึ่ง เซต แล้วก็วันหนึ่งทำ สาม เซตต่อวันค่ะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออท่านี้มันง่ายไป เราจะ advance เพิ่มขึ้นค่ะ คือตั้งมือในลักษณะนี้ จากนั้นค่ะ ค่อยๆเลื่อนลงช้าๆค่ะ ตัวชนกำแพงไว้นะคะ ค่อยๆเลื่อนขึ้นค่ะ จะรู้สึกตึงมากเลยนะคะ ค้างไว้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นลงค่ะ จำนวน สิบ ทีนะคะ สิบ ทีนะคะ นับเป็น หนึ่ง เซตค่ะ วันหนึ่งก็ทำ สาม เซตค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดคอบ่าร้าวขึ้นหัวนะคะ ก็ลองนำห้าท่าง่ายเหล่านี้ไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะมีคำถามต้องการสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาใน Facebook มนุษย์ตึงได้เลยค่ะ วันนี้พีชต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย